สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเพื่อนสุผู้สุคน พบพ้อเป็นประจำคือเก่าครับผม มาครับ กับแกล้มแลงนี่สิพามาต้มกระเพาะหมูพี่น้อง อันนี้ล้างแช่น้ำส้มสายชูไว้ครับผม สิมาต้มกระเพาะหมู อันนี้ก็ตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ในเตาเลยคือจี่หนังเด้อพี่น้อง ได้หนังมาเดี๋ยวมาจี่หนังก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเมนูกับแกล้มมื้อนี้ก็ต้มกระเพาะหมูจ้ำแจ่วครับผม เดี๋ยวก่อนน้ำสิเดือดก็จี่หนังก่อน มาพี่น้อง น้ำเดือดแล้วครับผม ใส่กระเพาะหมูลงไปครับ โอเคผม เดี๋ยวรอกระเพาะหมูสุก เอาไปเฮ็ดน้ำจิ้มถ่าครับผม พี่น้อง
คือสิได้แล้วครับ
ต้มมาโดนแล้วครับผม ก็สิได้แล้วครับเนี่ย
หยาบแน่ อดสากินแล้วเนาะ
เปื่อยแล้ว
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย พี่น้องบ่เนี่ย ได้เวลา พร้อมหั่น ต้มกระเพาะหมูจ้ำแจ่วพี่น้อง กับแกล้มยามมื้อแลง ได้ตำบักแตงมาเสิร์ฟก่อน ออเดิร์ฟ
โอ้
นี่นะ น้ำจิ้มนี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม เห็นได
เปื่อยเปื่อย
โอ้ หั่นง่ายเลยพี่น้อง เปื่อยแล้วครับผม
โอ้ย กรุบๆ เลยว่ะ
นี่แหละ ต้มกระเพาะหมูจ้ำแจ่วพี่น้อง กับแกล้มยามมื้อแลงแซ่บ
ๆ โอ้ย เปื่อยปล่อย
เออเนาะ หั่นง่ายแล้ว
เออ มันยังหยาบอยู่นะ นี่คือเปื่อยคักอะ หั่นไปนำกินต้มต่อไปนำเนาะ
กินคาเขียงทีละพี่น้อง มันค่อยแซ่บ ต้มไปนำ หั่นจ้ำแจ่วไปนำครับผม เออ อ่ะ มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันบัดนี้
กรุบกรุบ ว่ามันบ่หยาบเนาะ มันมา
กรุบๆ ดี เปื่อยแล้ว
บ่เปื่อยที่ทานเบิดสองสามชุด
ก็ได้
เดี๋ยวผัดกะเพราสิแซ่บเนาะ จับไปเลย
เออมันก็ขอท่าเองเนาะ เฮ็ดได้หลายอย่างเลยเนาะกระเพาะ หมูนี่
ไปต้มใส่ผักกาดดองอะ
อืม
มันแซ่บ
เขาเฮ็ดใส่กับก๋วยจั๊บแหน่อิหยังแหน่เนาะ
เขาเอิ้น แม่น เรียกก๋วยจั๊บเรียกก๋วยเตี๋ยวอะไร
อืม
หนิมเปียแล้ว
อืม
เอาต้มก็จะแซ่บไปเนาะ
แซ่บ เออ
ต้มกระดูกหมูแล้วเอานี่ใส่แล้วก็หั่นอันนี้ใส่นำ
อันนี้ต้มจั่งซี้แล้วไปย่างก็แซ่บเด้อ
แม่น อย่างมันเด็ดนานกินพอ
อืม
มันเสีย เออไป
ต้องต้มก่อนถ้าย่าง
เฮ็ด ไปต้มใส่ผักกาดดองคือจะแซ่บว่ะ
มันก็คักเว้ย
เนาะ
อืม
เขาเอิ้นอิหยังน้อวะเขาเอิ้นติ่มซำบ่ ติ่มซำแม่นล่ะ
บ่
แม่น
บ่เคยกินนะ
ใส่นี่กระเพาะหมูใส่
อืม
ผักกาดดอง ตาย
อืม แต่ต้องใช้เวลาจักหน่อยเนาะ
แม่น
แต่ว่าแซ่บ
เฮาก็บ่ฟ้าวแล้ว
เออ
ต้มไปเรื่อยๆกินเหล้าทามัน
เออ
จับๆมาทีหลังเหล้าจนสิเมาแล้ว
<laughs> แต่ว่าแซ่บอยู่เนาะ
อย่าง
เออเปื่อยเหรอ พอดีเลย คือเฮ็ดได้หลายอย่างคือว่าต้มพะโล้แหน่อิหยังแหน่
บ่มีข้าวมีหยังเลยครับ
อืม
ล้างเกลือ สารเอ้ยหยังก่อนน้ำส้มสายชู
อืม
คั้นออก
เกลือนำน้ำส้มสายชูนำ สองอย่าง
แบบนี้
ปลอดฝนหน่อยเนาะ
อื่นหื้อนะ
อืม ก็ดีอะนะปลอดจักมื้อนะ
มันตกมาหลายมื้อเลยเนาะสองมื้อสามมื้อแล้ว
อืม นี่เขาเฮ็ดขายอยู่ตลาดนัดก็มีเด้
แบบนี้ดิ ต้มแบบขายกิน
ต้มขายมันรวมหลายอย่างนะ
มีไส้มีหยังพร้อมเนี่ย
เออ มีหลายอย่าง
ต้มขายตลาดมันสิเฮ็ดล้างดีคือเฮาบ่ล่ะ
แล้ว
มันก็สิบ่ดีเท่าไหร่ติ
ว่าแล้ว
อันขีดละ 10 บาท 40 บาท
แล้ว
ขีดละ 10 บาทบ่ได้เว้ย หาเว้า
ขีดละ 10 บาท โลละ 100
เยอะ แต่ซื้อมาก็โลละ 100 เนาะ 100 กว่าบาท หนึ่ง 30 แม่นๆ เป็นไร 30 เราก็ต้มเสียงหมู อมน้ำตะในอ่ะ
ว่าน่ะครับ
ไข่อังลัง อู้ดีเลยอ่ะ
เขาต้มบ่เปื่อยบ่
เปื่อยอยู่เลย
จะให้มันเปื่อยก็ใส่หยังนะ ใส่
เอาซ้อนใส่แล้วก็ว่า คือสั่งบักฮุ่งบ่ บักนัดบ่
บักนัดบ่
จังหวะ เห็นแต่ต้มเครื่องในงัว พวกเนื้อ พวกหยังก็ใส่บักนัด
ใส่บักนัดเนาะ
ใส่บักฮุ่ง ใส่บักนัด แล้วก็สูตรไปเลยวะ แต่อันนี้บ่ต้องใส่หยังก็แซ่บคือกัน
ใส่ต้มโดนเอา
ใส่โดน ต้มกินเองนะ บ่ฟ้าวแล้ว
มันบ่ นี่ก็ มันบ่ทนไฟดอกเด้อ
มันบ่ทนไฟ เพิ่นว่าพ่อแม่นบ่พาอยู่ไฟเพิ่น
ถ่านกะกาเนาะ โอ้ ก็ถ่ายเดือดพุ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 ด
นี่มันสิเปื่อยเลย ต้มโดนอะไรก็สิเปื่อยแห้ง
เปื่อยแล้ว
สิบ่แซ่บเลย มันกำลังพอดีแล้วนี่
สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง
เบิดครับ
เบิดด้วยกันแล้วครับนี่
เดี๋ยวเอาไก่มากินต่อ
เดี๋ยวไก่ทอดมากิน
ปลาแดกก็มี
นี่ หมกปลาแดก เบิดเกลี้ยงมินลินครับผม โอเค ผมได้ขอบคุณครับ เข้ามาชม มักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ